น้ำของผัวเนี่ยอร่อยมาก น้ำผัวดิฉันเนี่ยหวานหวาน ได้กินทีไรแม่งน้ำหนักขึ้นทีละ10 โล ผัวขายื่นมาเลยค่ะผัวขา ให้มาเป็นลังๆกันเลยทีเดียวเชียว
ครับผม โอ้โห อย่างนี้ต้องมีการดื่มโชว์นะครับผม อุ้ย โอ้โหอร่อยทุกหยดแน่นอนอย่างนี้
ผัวขา ทำไมน้ำของผัวหวานขนาดนี้ พี่เค มาพิสูจน์ที่ว่าน้ำผัวหนูหวานจริงไหม พี่เคอร่อยจริงๆพี่ท็อปอยู่ไหนวะพี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อปเราอะมันคนบ้านใกล้เรือนเคียงเรารักกันพี่มากินน้ำผัวหนูได้ พี่ท็อปอยู่ไหน
ชัดๆก็คือน้ำอ้อยนะครับ อย่าไปคิดอย่างอื่น
ก็น้ำผัวหนูมาให้ไง พี่ท็อปเร็วๆมาชิมน้ำผัวหนูก่อน นี่มันอร่อยมาก จริงๆ หนูว่าน้ำปลาแดกปลาร้าบองแตนนัวขนาดแล้วนัวแล้วนัวอีกนัวแล้วนัวอีกขอโทษนะน้ำผัวหนูหวานแล้วหวานอีกหวานแล้วหวานอีก จริงๆไหนพี่เคมานี่พี่เคมานี่ พี่เคกินแล้วเป็นไงฮะ
อร่อยมากครับหวานมากครับ
นี่
อร่อยมากหวานมากนี่พี่ท็อปมาพี่ท็อปมาแล้วผัวขาผัวหยิบให้พี่ท็อปเลยพี่แอ๊ะ
ป้อนดีกว่า
โอ้โห
ป้อนดีกว่าแตน
แหม เดี๋ยวนี้อะไรที่จะบอกเสีย ผัวขาผัว ไม่เป็นไรเราแบ่งกันใช้ได้ ป้อนเลยป้อนเลย ป้อนเลยผัวจ๋า คิดดูนะผัวหนูชื่อกล้วยนะ กล้วย
ครับ
กล้วยกล้วยกล้วยหอม ทั้งใหญ่ทั้งยาวกล้วยหอมอ่ะ ชิมดูว้าว เป็นไงฮะ อะไรนะคะนี่ กินเบียร์แล้วงามครับ ไม่เป็นไรวันนี้หนูกินน้ำผัวหนูมันหน้าตามันชื่นบาน ตัวนี้นะ
ครับผม
เอ้ย
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปรับให้ครับ
อ่ะ พี่เอกรุด อยากเห็นหน้าผัวเอากระนี่เด็กผัว อยเนี่ย เป็นไงพี่เทิร์น้ำผัวหนูเป็นไงบ้างคะพี่
สั้นๆง่ายๆว่า หมดไปหนึ่งน้ำ
หมดไปหนึ่งน้ำไม่เป็นไรพี่ น้ำสองค่ะพี่ น่ารักขอบคุณมากๆเลยนะคะผัวขา เมียหลวงขอบคุณมากเลยนะที่ใจดีกับเมียน้อยมากเลยอ่ะ เนี่ยลูกเมียหลวงก็มากรีดการ์ดดูสิ ไอ้หวาน แจกนักดนตรีด้วยคนละขวดลูก
ขอบคุณครับ